ค่ะ ชื่อนางสาวพัชราลักษณ์พงษ์สำราญค่ะ ชื่อเล่นชื่อพัดอยู่สาขาบัญชีชั้นปีที่1ค่ะ ตอนแรกนะคะที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับรับน้องอันนี้หนูไม่ได้มา ก็จะเป็นหนูจะได้มาทำในเรื่องของคอนเกสรุ่นพี่อะค่ะที่เป็นรับปริญญาค่ะ อันนั้นก็จะเป็นงานแรกที่ได้ทำอะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ หนูคิดว่าหนูได้เพื่อนอันดับหนึ่งเลย คือตอนแรกอะไม่กล้ามา เพราะว่าแบบไม่มีเพื่อน แล้วก็เลยแบบไม่รู้แบบถ้าไปแล้วไม่มีเพื่อนก็จะทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าแบบพอมาแล้วปุ๊บได้มีเพื่อนก็จะทำงานหลายๆอย่างได้ ได้เพื่อนอย่างแรกเลยสิ่งสำคัญมากสำหรับหนูคือได้เพื่อนแล้วก็คือการทำงานนะคะก็คือจะมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นก็คือแบบแผนที่ทุกคนอะร่วมกันทำอะก็คือแบบสามารถทำได้ตามที่ต้องการหนูคิดว่าแบบอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ คิดว่าใกล้เคียงมากๆเลยค่ะคือตอนแรกอะหนูตั้งใจที่จะเข้าอยู่แล้ว ก็คือแบบตอนแรกมีเพื่อนจะเข้าด้วยแต่สุดท้ายอะเพื่อนไม่ได้เข้าเลยก็เหลือแค่หนูแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ก็เลยอยู่ยาวเลยถึงตอนนี้ค่ะ อยากชวนน้องๆนะคะให้เข้ามาเลยก็คืออย่างพี่อะพี่ไม่ได้แบบ คือตอนแรกอะเข้ามาคนเดียว ก็แบบอุ้ยจะอยู่ต่อดีไหมงานจะหนักไหมอะไรอย่างนี้แบบกลัวไม่มีเพื่อนแล้วก็จะอยู่ไม่ได้แต่คือถ้าลองเข้ามาอยู่แล้วยังไงก็มีเพื่อนแล้วก็พี่ๆเขาก็น่ารักเขาก็เป็นกันเองก็คือแบบเขาก็ช่วยเหลือเราทุกอย่างที่เราต้องการเลยอะค่ะ คิดว่าเป็นเรื่องการกล้าแสดงออกค่ะ คือสมัยก่อนก็คือหนูจะทำงานเป็นเบื้องหลังมากกว่า คือแบบทำทำทำแล้วก็ให้คนอื่นไปแสดงอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่าแบบไม่กล้าแบบกลัวพูดผิดทำผิด กลัวแบบทำแล้วคนไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาอยู่นี่ก็กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ